สวัสดีครับ วันนี้ ช่อง ส่องโลกเรานะครับ จะมานำเสนอ สูตรหลักร้อยจับชุด2ตัวบน ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ เป็นสูตรที่ยังเดินอยู่ จับชุดแล้วจะได้8ชุดในแต่ละเลขนะครับ ขอขอบคุณ เลขจากอาจารย์และภาพจากช่องชบา พารวยนะครับ จะมีของอาจารย์ท่านไหนมั่งมาดูนะครับ อาจารย์ท่านแรกเลยนะครับก็ ปู่594นะครับ ผมก็เห็นเลขของ ปู่แล้วก็ชอบนะฮะชอบ ตัว14ที่ปู่วงไว้นะครับ ปู่ก็เน้นมา14กับ16นะครับ ทีนี้เรามาดู14กันนะครับ14เราจะทำสถิติย้อนหลัง นะฮะไป11ปีเลยนะครับว่า ตัวเลขเงินล้านตัวนี้นะ ออกมากี่ครั้ง ในรอบ11ปีนะครับ ปี66นี่ก็จะเข้าเป็นปีที่12นะครับ ในรอบ11ปี ของ14ก็ออกมา1ครั้งนะครับ เรามาดูต่อกันงวดนี้นะครับวันนี้ว่า มาลุ้นกัน ว่าจะมาอีกไหมนะจับชุดก็ได้8ชุดนะตรงๆนะไม่ต้องกลับนะ ออกตรงๆเลยนะหลักร้อยที่จับให้นะครับถ้าจะออกก็ออก1ในนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ อีกเลขหนึ่ง ของปู่ก็มีเลข16 16ชุดนี้ ในรอบ11ปี ก็ออกมา1ครั้งนะครับออกมา1ครั้งเหมือนกัน นะ ปีนี้ก็จะเข้าปีที่12แล้วเราก็มาลุ้นกันต่อนะครับ จับชุด หลักร้อย3ตัวตรงนะไม่ต้องกลับนะก็ได้116 216 316 416 516 716 816 916นะ FC ชอบชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะฮะ คือไม่ต้องกลับนะฮะ8ชุดเลยนะครับ อาจารย์ท่านที่2ครับ ก็เป็น ปู่กุดใหญ่นะครับปู่กุดใหญ่ ปู่กุดใหญ่ก็จะเน้นมา3ชุดเลยนะฮะ3ชุดเลย ก็จะมี ของปู่ก็จับมา015 239 891นะครับ ทีนี้ผมก็จับ เอา2ตัวท้ายนะครับชุดเงินล้านเลยฮะ ชุดแรกก็เป็น15ของปู่นะฮะก็ มาจับชุด หลักร้อย3ตัวตรงนะไม่ต้องกลับนะครับ ก็ได้8ชุดอย่างนี้นะครับ015 115 215 415 515 615 715 915นะครับจะออก1ใน8ชุดนี่แหละครับถ้าชุดตัวนี้เดินนะครับ จากสถิติก็ 2555 ถึง 2565 ก็ออกมา4งวดเลยนะครับ ชุดนี้ออกมา4งวดเลย ในรอบ11ปีนะครับออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว4งวดมาลุ้น งวดนี้กันต่อนะครับ ว่าจะมาอีกไหมนะครับ15นี่ในรอบ11ปีนี่ออกเยอะมากครับออกเยอะมาก ออกมา4ครั้งเลยในรอบ ดูย้อนหลังได้นะครับชุด หลักร้อยนะฮะหลักร้อย3ตัวตรงไม่ต้องกลับนะฮะชุดนี้ดูย้อนหลังได้เลยนะครับสถิตินะฮะ เวลาชุดนี้เดินก็จะมานี่เลยนะครับ ชุดที่2นะครับก็เหมือนกันนะก็8ชุดเหมือนกันนะครับ ชุดนี้เป็น39นะครับ39 39ของอาจารย์ปู่ก็จับมามีชุด239ด้วยนะ3ตัวในชุด หลักร้อย3ตัวตรงไม่ต้องกลับก็มีด้วยนะ239ก็มี039 139 239 339 539 639 739 839นะ จากสถิตินะ 2555 ถึง 2565 ชุดนี้ยังไม่เคยออกเลยนะฮะยังไม่เคยออกเลยนะครับ ยังไม่เคยออกเลยนะครับ ปีนี้ปีที่12เรามาลุ้นกันต่อนะฮะว่าจะออกไหมนะฮะ ก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ91นะครับ91 91ถ้าจับ เข้าชุด หลักร้อย3ตัวตรง ไม่ต้องกลับนะก็ได้ดังนี้นะ091 291 391 491 591 791 891 991นะ จากสถิติก็ตามในกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะ 2555 ถึง 2565 ก็ออกมา 3 ครั้งนะครับตามปีพ.ศ.ที่ระบุในนั้นเลยนะงวดนะครับ เลขตัวนี้ก็เดินมา 3 ครั้งในรอบ 11 ปีนะครับเช็คย้อนหลังได้นะสูตรตรงนี้คือใช้ได้ตลอดเลยนะฮะ8ชุดอย่างนี้นะฮะใช้ได้ตลอดเลยกับทุกเลขเลยนะครับที่ทางช่องได้ลงไว้นะครับทางช่องได้ลงไว้นะฮะ ต่อมาก็เป็นของปู่38นะครับปู่38ปู่38นี่ก็ เน้น89เลยนะฮะเน้น89แล้วก็3ตัวปู่ก็จับมา189นะครับ189แล้วที่ มี188นะผมชอบตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมาจับเข้าชุด300จับชุดหลักร้อย3ตัวตรงนะฮะ มาดู ชุดแรกกันก่อนนะครับ89นะครับ89 89นี่ก็จับชุดออกมาก็ได้0 8 9 1 8 9 2 8 9 4 8 9 5 8 9 6 8 9 7 8 9 9 8 9นะฮะ ตามสถิติก็ในกรอบเลยนะฮะในรอบ11ปีนะครับก็ออกมา3งวดนะฮะ ทุกตัวผมจะย้อนหลังไป10ปี11ปีให้ดูเลยนะจากสถิตินะ ถ้าชุดนี้ยังเดินอยู่ก็ออก ตามที่จับไว้8ชุดนี่เลยนะ จับเข้าชุดหลักร้อย3ตัวตรงนะเลขจะเดินอยู่8ตัวนี่เลยถ้าเลขตัวนี้เดินออกมานะครับ ชุด3ตัวตรงนะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อนะฮะถ้า เลขชุดนี้ยังเดินอยู่งวดนี้นะฮะ งวดนี้ออกมา3งวดแล้วนะฮะงวดนี้เข้าปีที่12ปี66เนี่ย2566เข้าปีที่12นะฮะ ลองดูว่ายังจะเดินอีกไหมนะฮะ เลขตัวนี้ยังจะเดินอีกไหมนะครับ ต่อมาอีกชุดหนึ่งนะฮะชุดนี้ผมชอบอาจารย์ปู่ก็ให้มา188ด้วยนะครับ188ทีนี้เราลองมาจับเข้าชุด หลักร้อย3ตัวตรงไม่ต้องกลับนะฮะ เราก็จะได้มา8ชุดดังนี้เหมือนกันนะฮะ 0 8 8 1 8 8 3 8 8 4 8 8 5 8 8 6 8 8 8 8 8 แล้ว 988 นะครับ ถ้าชุดนี้เดินก็จะออก1ใน8ชุดนี้แหละฮะ ไม่ต้องกลับนะฮะเน้นไม่ต้องกลับสูตรนี้ไม่ต้องกลับนะฮะ เช็คย้อนหลังได้เลยนะครับ ในรอบ10 ปี 15 ปีเพราะว่าสูตรนี้ จะเป็นสูตรที่ จับออกมาแล้วจะได้8ชุดอย่างนี้เลยนะครับ FC ก็เอาไว้ประกอบ การตัดสินใจนะครับชอบตัวไหนก็หนักลงไปตัวไหนไม่ชอบก็ตัดออกได้แต่จะออกใน8ชุดนี้เลยนะฮะจะมีแค่8ชุดนี่แหละถ้าเลขเดินนะครับเลขชุดนี้เดิน ทุกเลขนะฮะที่จับในสูตรตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในนี้เลยนะฮะ8ชุดนะครับ ไม่ต้องไปสลับตัวเลขอีกนะฮะ ก็อยู่ใน ที่เราจับมาจับชุดมาตามสูตรนี่เลยฮะ อาจารย์ท่านสุดท้ายนะฮะ เซียนศักดิ์ของถมนะครับเซียนศักดิ์ของถมอาจารย์ก็เน้นศูนย์นะเน้นศูนย์บน และอาจารย์บอกว่า เลขหน่วย บน จะมาคู่นะเป็นเลขคู่ที่อาจารย์วงไว้นะเน้นก็เป็น4นะครับหลักหน่วยเป็น4นะครับ มาดูกันนะฮะ ของอาจารย์ ผมชอบก็คืออาจารย์เน้น หน่วยเป็น4ใช่ไหมฮะผมก็จะชอบ ที่อาจารย์เน้นไว้04แล้วผมจะชอบอีกตัวคือ94นะครับ94นี่ก็จากสถิตินะจากสถิติก็ออกเยอะเหมือนกันฮะปี 2555 ถึง 2555 ถึง 2565 ก็ออกมา4งวดแล้วนะครับ จับชุด หลักร้อย3ตัวตรงตรงไม่ต้องกลับก็ได้104 204 304 404 604 704 804 904นะ ถ้าเลขชุดนี้ยังเดินอยู่ก็จะออก1ใน8ชุดนี้เลยนะครับตรงๆนะเน้นตรงๆไม่ต้องกลับเหมือนเดิมนะครับ FC ท่านไหนชอบก็ลอง จับไปได้เลยฮะ ใน8ชุดนะครับ ซื้อทั้งหมดเราก็ลงทุนน้อยนะฮะแต่ไม่ต้องกลับนะฮะไม่ต้องกลับมีแค่8ชุดนี่เองนะฮะถ้าเลขเขาเดินก็จะออกมาตามนี้เลยนะครับออกมาตามนี้เลย ทุกตัวไม่ต้องกลับเลยนะครับไม่ต้องกลับ สถิติก็ออกมา4งวดนะเรามาลุ้นกันงวดนี้นะจะมีงวดที่5ไหม ปีที่12นะครับสูตรตามสูตร ที่ดูย้อนหลังไปแล้วนะฮะ11 ปีออกมา4งวด4งวดนะฮะ4งวด04ท้าย04ตรงนี้จับชุดก็ตามรูปในกรอบเลยนะครับ ต่อมาอีกเลขหนึ่งนะครับเลขนี้อาจารย์บอกว่าหน่วยบนมาคู่ผมก็ดูแล้วก็มี94ชุดหนึ่งนะ ก็จับลงมาก็ได้0 9 4 1 9 4 2 9 4 3 9 4 5 9 4 6 9 4 7 9 4 8 9 4ตามสถิติก็11ปีนะ2555 ถึง 2565 ก็ออกมา1งวดนะฮะ ออกมา1งวดนะครับดูว่างวดนี้จะเดินต่อไหมนะฮะเรามาลุ้นกันนะถ้าชุดนี้ออกมาก็ตามนี้เลยนะครับ8ชุดนะเหมือนเดิมนะ8ชุดเหมือนเดิม สุดท้ายนี้ก็ ขอ ฝากช่องไว้กับ FC ทุกท่านเลยนะครับ FC ท่านไหนที่มีตัวเลข2ตัวบนยังเดินอยู่นะแนะนำได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผู้ติดตามครบ 10,000 คนทางช่องจะลงคลิปลงสูตร3ตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะไม่ต้องกลับ3ตัวตรงๆไม่ต้องกลับจับชุด2ตัวท้ายตั้งแต่00ถึง99เลยนะครับชุดนี้จะเป็นชุดใช้ได้ตลอดกาลนะฮะมี8ชุดนะฮะ ไม่ต้องกลับนะฮะ ขอขอบคุณครับคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับผม